คุณคิดว่าดีลเครื่องบินรบคืออะไรครับ การจ่ายเงินแล้วรอรับของ F-16 เอฟ สามสิบห้า Gripen สวัสดีครับ วันนี้ช่องฟังสบาย มีเรื่องมาชวนคุณคิดกันว่า ดีลล่าสุดที่ไทยกำลังจะได้ Gripen E F ฝูงใหม่ มันอาจจะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ คุณคิดผิด เพราะนี่อาจเป็นหนึ่งในดีลยุทธศาสตร์ ที่ลึกซึ้งและซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศไทย เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินครับ แต่มันคือการซื้อตั๋วเข้าสู่สงครามยุคอนาคต ครั้งนี้ช่องฟังสบายถึงโอกาสแชร์เรื่องราวสุดเข้มข้น ที่เชื่อมโยงประเทศไทย เข้ากับโปรเจกต์ลับสุดยอดของสวีเดน ที่เรียกว่า KFS เครื่องบินรบยุคที่ หก ที่แม้แต่สวีเดนเองก็ยังสร้างไม่เสร็จ พร้อมหรือยังครับ เรื่องนี้อาจจะเกี่ยวกับอนาคตอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าของกองทัพไทยเรา เราจะมาเจาะลึก สอง เรื่องใหญ่ ๆ ครับ โปรเจกต์ KFS ของสวีเดนคืออะไร ใบ้ให้มันคืออสูรฟ้าลำใหม่ และมันเกี่ยวอะไรกับประเทศไทย ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้เรื่อง Gripen ดีแล้ว ผมบอกเลยครับว่าคุณต้องดูคลิปนี้ให้จบครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฟังสบาย เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาครับ ก่อนอื่นเลยต้องเข้าใจก่อนว่า KFS หรือ KFS หรือ Concept för Framtida Stridsflyg เป็นภาษาสวีเดน มันไม่ใช่ Gripen นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่ Gripen มันไม่ใช่ Gripen F G H แต่มันคือโปรเจกต์แยกต่างหาก เพื่อสร้างเครื่องบินรบยุคที่ หก sixth Gen มาแทน Gripen ทั้งหมดในอนาคตนู้นเลยครับ ปี สองพันสี่สิบ ในขณะที่มหาอำนาจอื่นอย่างอเมริกา เอ็น จี เอ ดี หรืออังกฤษญี่ปุ่นอิตาลี จี ซี เอ พี เขากำลังจับกลุ่มกันทำ สวีเดน ประเทศเล็กๆ แต่เทคโนโลยีโคตรโหด เลือกที่จะฉายเดี่ยวครับ ทำไม เพราะสวีเดนยึดมั่นในความเป็นอิสระครับ เขาไม่อยากง้อใคร นี่คือ ดี เอ็น เอ ของชาติเขา แล้วอสูรฟ้า KFS ตัวนี้มันจะเทพยังไง บทความวิเคราะห์เขาชี้ไปที่ สาม เสาหลักครับ หนึ่ง. Stealth หรือล่องหน อันนี้พื้นฐานยุคนี้ แต่ KFS จะต้องล่องหนในระดับที่แตกต่างจาก Gripen ปัจจุบันโดยสิ้นเชิง AI หรือปัญญาประดิษฐ์ นี่คือหัวใจครับ เรากำลังพูดถึง AI ที่อาจจะช่วยนักบินตัดสินใจ หรือแม้แต่บินเองได้ในบางภารกิจ อี ดับเบิลยู หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ไม่ใช่แค่ปล่อยพลุแฟลร์ แต่มันคือการคล้องสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า ปล่อยสัญญาณกวนศัตรูทำให้เรดาร์เขาบอด แต่ที่พีคกว่านั้น KFS ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้บินเดี่ยวครับ มันถูกออกแบบมาเป็นระบบแห่งระบบ หรือ System of Systems นึกภาพตามนะครับ KFS หนึ่งลำ บินไปพร้อมกับลูกฝูงที่เป็นโดรนอีก สี่ถึงห้า ลำ KFS จะเป็นเหมือน quarterback สั่งการให้โดรนลำแรกลองบินไปเสี่ยงดู ลำที่ สอง ไปทิ้งระเบิด ลำที่ สาม ไปทำสงคราม อี ดับเบิลยู นี่คือ MUM T หรือ Man Unmanned Teaming หรือทีมมนุษย์และไร้มนุษย์ นี่คือสงครามยุคหน้าของจริงครับ และสวีเดนกำลังซุ่มพัฒนาโปรเจกต์นี้อยู่ โดยมีไทม์ไลน์ชัดเจนว่าปี สองพันยี่สิบหก ต้องมีเครื่องต้นแบบบินได้ครับ Flying Demonstrator โอเค KFS โคตรล้ำ โคตรเทพ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไทยแลนด์ ใจเย็นๆครับ นี่แค่จุดเริ่มต้น นี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่ หนึ่ง เราต้องย้อนกลับไปปี สองพันแปด โครงการ Peace Suvarnabhumi จำได้ไหมครับ ตอนนั้นเราไม่ได้ซื้อแค่เครื่องบิน Gripen ซี ดี สิบสอง ลำ แต่สวีเดนเขาแบบมาแบบยกแพ็คครับ นี่คือ keyword สำคัญ ระบบบูรณาการ Integrated System เราได้ Gripen เราได้ Saab สามสี่ศูนย์ Erieye ดวงตาบนท้องฟ้า และเราได้ระบบบัญชาการควบคุม คือสมองส่วนกลาง สวีเดนไม่ได้ขายปืนครับ เขาขายระบบล่าทั้งระบบให้เรา นี่คือความสัมพันธ์ระดับที่ลึกซึ้งกว่าการเป็นแค่ลูกค้าทั่วไป และหัวใจที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน คือเพชรยอดมังกุฎที่ชื่อว่า Link-T Link-T คือระบบส่ง Data ทางยุทธวิธี พูดง่ายๆ คือภาษาที่เครื่องบินรบ เครื่องบิน เอ ดับเบิลยู และภาคพื้นใช้คุยกันแบบเรียลไทม์ที่มันเจ๋งคืออะไรครับ ชาตินาโต้เขาใช้ Link สิบหก ของอเมริกา แต่ไทยเลือกที่จะสร้างเครือข่ายส่วนตัวของเราเอง บนพื้นฐานของ Link-T ที่พัฒนาร่วมกับ Saab นี่คือจุดเปลี่ยนครับ มันทำให้ไทยมีอิสระที่ไม่ต้องง้ออเมริกา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ผูกเราเข้ากับเทคโนโลยีของสวีเดนอย่างแนบแน่น และ Link-T นี่แหละครับ คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่ สอง ที่จะนำไปสู่เรื่องที่พีคที่สุดในวันนี้ ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน F สิบหก เราเก่าแล้ว เราต้องหาเครื่องบินใหม่ ตัวเลือกหลักคือ F สิบหก Block เจ็ดสิบ ของพี่ใหญ่อเมริกา กับ Gripen อี เอฟ ของเพื่อนเก่าสวีเดน แน่นอน หลังจากที่เราโดนอเมริกาปฏิเสธการขาย เอฟ สามสิบห้า ไป ความไว้เนื้อเชื่อใจมันก็สั่นคลอนใช่ไหมครับ สวีเดนถูกมองว่าเป็นพันธมิตรที่น่าไว้ใจกว่า และในที่สุดสิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ดีลก็สำเร็จ เรากำลังจะได้ Gripen อี เอฟ ฝูงแรก สี่ ลำ จากเป้าหมาย สิบสอง ลำ ซึ่ง Gripen E นี่มันก้าวกระโดดจาก ซี ดี ที่เรามีนะครับ ทั้งเรดาร์ AESA ที่มองได้ไกลและละเอียดกว่า เซ็นเซอร์ IRST ที่ตรวจจับความร้อนแบบเงียบๆ เครื่องยนต์ใหม่ ระบบ อี ดับเบิลยู ที่ล้ำกว่าเดิม มันคือ สี่จุดห้า Gen ที่สมบูรณ์แบบ แต่เดี๋ยวก่อน ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ที่ตัวเครื่องบินครับ ปัจจัยชี้ขาดที่ทำให้ F-16 แพ้ คือสิ่งที่เรียกว่า ข้อเสนอชดเชย หรือ Offset Package มีรายงานว่าสวีเดนเสนอให้ไทยสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าสัญญา คุณได้ยินไม่ผิดครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นมันหมายความว่าไง มันไม่ใช่แค่ลดราคา แต่มันคือการที่สวีเดนลงทุนกลับในอุตสาหกรรมป้องกันไทยของไทย ในมูลค่าที่มากกว่าที่เราจ่ายเงินซื้อเครื่องบินไปซะอีก คำถามคือ เขาจะเอาอะไรมาให้เราครับ เงินสด ส่วนลด หรือบางสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น และนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นที่ สาม และเป็นชิ้นที่สำคัญที่สุดครับ ในแพ็กเกจ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั้น มันมีสิ่งที่เรียกว่า การถ่ายทอดสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญา หรือ ไอ พี ของ Link-T ว้าว นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย อธิบายง่ายๆครับ ที่ผ่านมา Link-T ที่เราใช้เหมือนเราเช่าโปรแกรมเขาใช้ แต่ตอนนี้สวีเดนกำลังมอบโค้ดต้นฉบับให้เราเลยครับ นี่เหมือน Apple ยอมให้คุณเข้าไปแก้โค้ด iOS ได้เอง อเมริกาไม่มีวัน ให้คุณทำแบบนี้กับ Link สิบหก ของเขาเด็ดขาด นี่คือการมอบอธิปไตยทางเทคโนโลยีให้ไทยอย่างแท้จริง เราจะเอา Link-T ไปขยายผล ไปเชื่อมกับโดรนที่เราสร้างเอง ไปใส่ในเรือรบ โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามีจิ๊กซอว์ครบ สาม ชิ้นแล้ว มาประกอบร่างกันครับ สวีเดนกำลังพัฒนา KFS ยุคที่ หก ที่เน้น AI Autonomy และ MUM-T คือทีมโดรน สวีเดนกำลังใช้ Gripen E คือเครื่องที่เราซื้อเนี่ย เป็นแท่นทดสอบแนวคิด AI เหล่านี้ในโครงการที่ชื่อว่า Project Beyond ไทย ซื้อ Gripen E ไทยได้ของแถมเป็น ไอ พี ของ Link-T เพื่อให้เราเชื่อมต่อทุกอย่างได้เอง และนี่คือหมัดนกครับ ไทยกำลังจะได้ศูนย์วิจัยและพัฒนาที่ Saab จะมาตั้งให้ เพื่อให้วิศวกรไทยพัฒนาซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชัน AI ของเราเอง เพื่อใช้บน Gripen E ของเรา เห็นภาพหรือยังครับ สวีเดนไม่ได้แค่ซื้อเครื่องบินให้เรา เขากำลังสร้างพันธมิตร ด้านการพัฒนาเทคโนโลยีอนาคต เขาไม่ได้ต้องการลูกค้า เขาต้องการห้องปฏิบัติการที่ไว้ใจได้ ในขณะที่วิศวกรสวีเดนกำลังปวดหัวกับการพัฒนา KFS เขาก็กำลังอุดหนุนให้วิศวกรไทยได้เรียนรู้ ได้ทดลอง ได้พัฒนาแนวคิด AI และระบบอัตโนมัติบนแพลตฟอร์มเดียวกัน คือ Gripen E แต่ทำแบบคู่ขนานกันไป ดังนั้นถามว่าไทยได้เข้าร่วมโครงการ KFS โดยตรงหรือไม่ คำตอบณวันนี้คือไม่ครับ เราไม่ได้จ่ายเงินไปร่วมทุนสร้าง แต่ถามว่าดีล Gripen E นี้เกี่ยวข้องกับปรัชญาของ KFS หรือไม่ คำตอบคือโคตรเกี่ยวครับ สวีเดนกำลังเตรียมความพร้อมให้ไทย กลายเป็นพันธมิตรที่พร้อมสำหรับยุค KFS เขากำลังเปลี่ยนเราจากผู้ซื้อคือ Customer ให้เป็นพันธมิตรคือ Development Partner ทำไมเขาทำแบบนั้นครับ เพราะ KFS เป็นโปรเจกต์ที่เสี่ยงและแพงมากครับ การมีพันธมิตรที่พูดภาษาเทคโนโลยีเดียวกัน คือเข้าใจสถาปัตยกรรมของ Saab และมีเครือข่ายของตัวเอง อย่าง Link-T อย่างประเทศไทย มันคือการลดความเสี่ยงที่ฉลาดที่สุดครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ในปี สองพันสามสิบห้า เมื่อสวีเดนพัฒนาโดรนผู้ช่วย หรือ Wingman ที่ต่อยอดมาจาก KFS ได้สำเร็จ เขาจะขายให้ใครเป็นชาติแรก คำตอบคือ ชาติที่มี Gripen E ชาติที่มี Link-T ที่ปรับแต่งเองได้ และชาติที่มีวิศวกรที่เข้าใจโค้ด AI ของเขาอยู่แล้ว นั่นคือไทยแลนด์ครับ
ดีล Gripen E F ล่าสุดนี้มันไม่ใช่แค่การทดแทน F-16 แต่มันคือการเดิมพันกับอนาคต มันคือการที่ไทยเลือกที่จะออกจากกรอบการเป็นลูกค้าของมหาอำนาจ แล้วหันมาจับมือกับพันธมิตรที่ยอมเปิดเทคโนโลยีให้เรา มันคือการซื้อตั๋วเพื่อเข้าสู่กระบวนการทัศน์ของสงครามยุคที่ หก ที่ไม่ได้วัดกันที่เครื่องบินลำเดียว แต่วัดกันที่เครือข่าย ซอฟต์แวร์ และ AI นี่คือโมเดลความร่วมมือที่ฉลาดมากของสวีเดน และเป็นโอกาสทองของประเทศไทย ถ้าเราทำได้สำเร็จนะครับ เราต้องติดตามดูกันต่อไปว่า ศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี ที่ว่านี้จะเกิดขึ้นจริงเมื่อไหร่ วิศวกรไทยจะได้เข้าไปพัฒนา AI จริงแค่ไหน หรือมันจะเป็นแค่การประกอบชิ้นส่วน แต่ที่แน่ ๆ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ในโลกยุทธศาสตร์สมัยใหม่ สิ่งที่ตาเห็นอาจไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราวครับ คุณล่ะครับ คิดว่าดีลนี้คุ้มหรือไม่ และคุณคิดว่าไทยพร้อมหรือยังที่จะเป็นพันธมิตรด้านการพัฒนา ไม่ใช่แค่ผู้ซื้อ คอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ที่เข้มข้นแต่ย่อยง่ายแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวที่ฟังสบายเพลินไปกับเรา ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับ สวัสดีครับ